ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟโนนสูงครับขบวน สี่สองเก้า จากโคราชกำลังไปบัวใหญ่มาแล้วครับ มาดูว่าช่วงนี้คนหลายไหมนะครับหรือจะปลอดภัยนะครับ เอ่อ แต่ข่าวช่วงนี้ ระบาดโคมิครอนระบาดหลาย ดูว่าพี่น้องบ้านเองขึ้นรถไฟหลายไหมนะครับ อันนี้ก็กำลังเข้ารางชานชาลาที่สามนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟโนนสูงครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็กำลัง จะกลับบ้านอะไร ตัวแปบนี่ลูก <laughs> พลสงคราม โอเคครับ ขอเดินทางโชคดีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีโนนสูง จำลงจากรถโนนสูงก่อนลงท่าน
ครับโชคดีลูกเดินทางปลอดภัยคนก็ไม่เยอะนะครับ
ลงครับ นำลงจากรถถูกต้องด้วยครับ
กำลังสบายๆนะ โต๊ะ ที่นั่งละคน ประมาณที่นั่งละคน อ้าวกลับไหนลูก โอเค มาส่งเพื่อน โอเคครับลูก ก็คนก็ลง ประมาณผมนับดูประมาณยี่สิบ สองประมาณยี่สิบคน โอ้ไม่ใช่ข้างในอีกสามสี่สิบคนน่ะ ลงชานชาลาเนี่ยประมาณสี่สิบคนนะครับสอง ประมาณสี่สิบคน แล้วขึ้นประมาณสักสิบคน ครับ ก็ขอเดินทางปลอดภัยครับขบวนสี่สองเก้าไปที่ บัวใหญ่นะครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับ รถสีแดงครับ พื้นขาวแล้วก็ทาสีน้ำตาล คนก็สบายๆโต๊ะละคน มาด้วยกันก็นั่งด้วยกัน คนสองคน ก็สบายๆ ปลอดภัย ครับ
อยู่สี่นาทีครับ
โอ้ก็ถือว่าปกติเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ